สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับทั้ง2ลิงก์เลยนะฮะให้กดติดตามรับฟังกันอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดที่ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะฮะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของโอเล่นะครับ โอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเกมช่วง pre-season นะครับที่กำลังจะทำการแข่งขันแล้วนะครับโปรแกรมในช่วงเดือนนี้ก็ติดต่อกันเลยนะฮะแล้วก็เดือนหน้ามี1เกม แล้วก็จะมีการ เปิดซีซั่นอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนหน้านะครับซึ่งโอเล่เนี่ยก็มีการเผยความพร้อมนะครับว่าพร้อมเจอทุกทีมนะครับ แล้วก็อย่างยิ่งก็คือเจอกับ เอเวอร์ตันซึ่งมีการแต่งตั้งโค้ชรายใหม่อย่างราฟาเอล เบเนเตสเข้ามานะครับก็ถือว่า เป็นความท้าทายสำคัญนะครับแล้วก็ เรื่องของการฝึกซ้อม ก็ตอนนี้ทีมไปในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้าพูดถึงเอเวอร์ตันล่ะนะฮะเอเวอร์ตันก็ถือว่าการได้ดวลกับราฟาเนี่ยราฟามีประสบการณ์มากมายนะครับจากหลายลีกเนาะ โดยเฉพาะในลีกอังกฤษเขาก็มีประสบการณ์มาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับหลายครั้งนะฮะซึ่งรอบนี้ก็กลับมาคุม ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาอยู่กับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นในช่วง pre-season ก็ตามนะครับ อ่ะนี่คือภาพรวมเรื่องของการเตรียมความพร้อม ในช่วง pre-season ของโอเล่นะฮะที่ ได้มีการการันตีว่าทีมพร้อมแล้วนะครับส่วนนักเตะเนี่ยโอเล่พร้อมเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะครับ เห็นบอกว่าอย่างนั้นครับ นักเตะที่มีข่าวการย้ายทีมแบบยืมตัวหรือว่าแบบถาวรเนี่ยก็จะมีการเปิดโอกาสให้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการตัดสินใจในภายหลังนะ แล้วก็เรามาดูเรื่องของภาพการฝึกซ้อมกันหน่อยนะครับก็มีการเดินทางมาฝึกซ้อมสำหรับนักเตะหลายๆคนนะฮะก็เป็นมาติดก็มาซ้อมแบบต่อเนื่องนะครับ มีตัวเซเบ้มีอเล็กเตลิสนะฮะอเลสเฟร่านะครับกลับมาร่วมซ้อมกับทีมนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ก็ยังมีกระแสข่าวการย้ายทีมเหมือนกันสำหรับอเลสเฟร่านะครับ นะแล้วก็มีวิลฟิสซึ่งเป็นแนวรับดาวรุ่งนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับโอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะว่า แนวรับตัวหลักของเราเนี่ยมันยังไม่พร้อมเพราะว่าเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติต้อง พักไปก่อนเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ดาวรุ่งหรือว่าแนวรับที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ น่าจะได้พิสูจน์ตัวเองในช่วง pre-season ครั้งนี้นะครับ ก็มีบรรดาดาวรุ่งหลายคนเลยครับเนี่ยหน้ากระดานเนี่ยก็เป็นดาวรุ่งทั้งนั้นครับโจฮูกิวนะครับกองหน้าดาวรุ่งนะฮะซึ่งได้เห็นฝีเท้าแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีธานเกาเบตกองกลางไทฮิตชองนะครับแล้วก็มีเมสันกรีนวูดโชลาโชเลทิเล่นะฮะ ก็เป็นการปล่อยภาพเพิ่มเติมออกมานั่นแหละนะครับคนมาต้าอย่างนี้นะฮะเนี่ยครับ ปล่อยออกมาทีละล็อตทีละล็อตเรื่อยๆนะครับจริงๆอาจจะเป็นแบบภาพเก่าประมาณนั้นครับแล้วก็ปล่อยออกมานะฮะ จริงๆถ้าใครจะไปดูเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปเปิดดูในเว็บไซต์ของสโมสรกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะก็กดมาที่ข่าวนะครับกดมาที่ข่าวเนี่ย นิวเนี่ยมันขึ้นคำว่าหัวข้อนิวนะแล้วก็ มันจะมีภาพเลยครับเนี่ยโอเล่ให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นหัวข้อเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็จะมีเนี่ย14 ชั่วโมงที่แล้วหรือว่า10 กว่าชั่วโมงที่แล้วก็จะมีการอัปเดตแบบว่าภาพการฝึกซ้อมนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็จะมีพวกคลิปวิดีโอมากมาย ไปเปิดดูกันได้นะครับเพราะว่าเห็นมีคนถามกันเข้ามาอยู่ว่าไปดูได้ที่ไหนนะครับก็เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรครับมีให้รับชมทั้งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอนะฮะ นี่โอเล่ก็คุมด้วยตัวของเขาเองครับไมเคิลคาริกนะฮะ เอลันกานะครับ เทเดเมนจี้นะที่มีโอกาสย้ายทีมแบบยืมตัวเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของทางเจมส์การ์เนอร์พอๆกันครับ2คนนี้นะครับมีแววย้ายทีมแบบยืมตัวทั้งคู่แต่ว่าโอเล่จะให้พิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับ จะให้โชว์ฝีเท้าในช่วง pre-season ก่อนที่จะไปกันนะ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวภายในทีมนะครับทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็มีอยู่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับในส่วนของอามัดเดียโลแล้วก็เอริกบายี่นะครับ แล้วสองคนนี้มีเหตุการณ์อย่างไรก็คือสองคนนี้จะไปเล่นทีมชาตินะครับ ไปเล่นทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในศึกโอลิมปิกนะฮะโอเล่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ2คนนี้ครับว่าสำหรับเอริกบายี่เนี่ยอายุอาจจะเกินไปแล้วนะครับเกินกำหนดไปแล้วนะแต่ว่าผมมองว่า ทางไอวอรี่โคสต์เนี่ยหรือว่าทีมชาติเนี่ยมองเห็นคุณค่าของนักเตะ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงมีการเรียกทางเอริกบายี่ไปติดทัพทีมชาติโอลิมปิกนั่นเองนะฮะ ในขณะที่อามาดเดียโลเป็นนักเตะอายุน้อยครับมีพรสวรรค์ที่น่าตื่นตาตื่นใจมันเป็นเรื่องที่ดีครับที่จะได้เห็นเขาเนี่ยลงเล่น แล้วก็ถือว่ามันเป็นการทำศึกช่วง pre-season ไปในตัวเลยนะฮะแล้ว คาดหวังว่าเขาจะกลับมาพร้อมเหรียญนะฮะพร้อมเหรียญพร้อมกับ การประสบความสำเร็จแล้วกันต้องใช้คำนี้เลยนะครับก็ โอเล่ก็รู้สึก happy ทั้งคู่นะครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยไม่ได้เตะช่วง pre-season แต่ว่าได้ไปเข้าแคมป์ทีมชาติมันก็เหมือนกับเป็นการอุ่นเครื่องไปในตัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับของทั้งคู่นะส่วนเรื่องราวของทางมาคาแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ในสังคมออนไลน์อีกครั้งนะครับก็ เจ้าตัวเนี่ยก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะฮะที่เข้ามาให้กำลังใจกันมากมายนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็โดนกระแสสังคม ในโซเชียลเนี่ยเหยียดสีผิวบ้างหรือว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วในเรื่องของความรู้สึกนะครับก็เจ้าตัวก็ออกมาขอบคุณแฟนๆจริงๆนะครับกระแส ที่ให้กำลังใจเยอะมากๆนะครับก็ธรรมดาครับมันมีแฟนบอลทั้งด้านลบแล้วก็ด้านบวกกันแหละนะฮะก็มันเป็นเรื่องปกติของโลกอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นข่าวร้ายเลยครับก็คือตามรายงานจากเทเลกราฟนะฮะรายงานออกมาว่าแรดฟอร์ดเนี่ย ตัดสินใจแล้วนะครับที่จะ เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บนะฮะในหลายส่วนก็อาจจะเป็นช่วงไหล่ก่อนนะครับที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งน่าจะมีการพักราวๆ3เดือน ซึ่งทีนี้นะครับ3เดือนเนี่ยก็ คิดกันง่ายๆว่านักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขึ้นมาแหละนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยแรดฟอร์ดจะเป็นขาประจำด้านซ้ายใช่ไหมครับแต่หลังจากเนี้ย ตอนเนี้ยแรดฟอร์ดถ้าเกิดผ่าตัดจริงๆนะ3เดือนก็เป็นเวลาของเดนเนสเจมส์นะฮะที่เล่นด้านซ้ายได้มักซิยาวอย่างเงี้ยนะครับก็น่าจะได้รับโอกาสกันไปนะครับในช่วงนี้แต่ มัดใจโอเล่ได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ตำแหน่งมันถือว่าว่างลงแล้วเพราะฉะนั้นการการันตีตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นมักซิยาวไม่ก็เดนเนสเจมส์ต้องสู้กันนะครับก็นี่คือข่าวที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเตะที่ฟอร์มไม่ดีในช่วงที่ผ่านมาได้พิสูจน์ตัวเองด้วยในช่วง3เดือนข้างหน้านี้นะครับนะ ก็รอดูการกลับมาของแรดฟอร์ดอาจจะเร็วกว่า3เดือนก็ได้อาจจะเดือน2เดือนก็ได้นะครับแล้วแต่การกายภาพหรือว่าการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะด้วยนะครับทีนี้เรื่องราวต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ นักเตะอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับตามข้อมูลจากโรมาโน่นะฮะก็หลังจากนี้จะมีข้อมูลจากโรมาโน่ยาวเลยนะครับ เรื่องแรกบรูโน่เนี่ย ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วนะครับสำหรับ Manchester United นะฮะเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยตอนนี้แมนยูกำลังพูดคุยกับเอเย่นของบรูโน่แบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เราน่าจะได้บทสรุปนะฮะในเร็วๆนี้เกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับค่าเหนื่อยที่น่าจะอัพขึ้นไปแล้วก็สัญญาที่น่าจะ ต่อกันแบบระยะยาวมากขึ้นกว่านี้ครับก็น่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้นะฮะก็เป็นการทำให้ทีมมันสมดุลกันด้วยนะให้ค่าเหนื่อยมันสมดุลกันด้วยหลังจากที่จาดอนซานโชเข้ามาเนี่ยนะครับนะ ก็เป็นการตอบแทนด้วยแหละส่วนหนึ่งนะที่บรูโน่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรนะครับช่วยทีมได้เยอะมากๆตั้งแต่ย้ายเข้ามานะครับ ในรายของดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับนักเตะเนี่ยยังมีสมาธิอยู่กับทีมอยู่นะครับก็คือต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปนั่นแหละแล้วก็ ความสัมพันธ์ระหว่างดอนนี่ฟันเดอร์เบคกับนักเตะของแมนยูหลายๆคนเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับทุกคนรัก ดอนนี่ฟันเดอร์เบคเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เรื่องที่มีข่าวออกมาว่าจะเอาดอนนี่ฟันเดอร์เบคเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเนี่ย ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะย้ายเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สถานการณ์เนี่ยมันจะออกแบบคล้ายๆกับปอบ็อกบาก็คือโอกาสอยู่ก็มีโอกาสย้ายก็มีเหมือนกันสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบคแต่คือผมดูแล้วเนี่ยมีโอกาสอยู่สูงมากกว่าย้ายครับนะ แล้วก็ในรายของเอดูอาโดคามาวิงกานะครับมีอะไรคืบหน้าไปไหมนะครับเขาบอกว่าคามาวิงกาเนี่ยไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของการพูดคุยการย้ายทีมนะครับถึงแม้ว่าแมนยูกำลังพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นนักเตะรายนี้ก็ตามนะฮะแล้วก็มีการติดต่อไปหลายฝ่ายแล้วนะครับมีการคุยเรื่องของราคาค่าตัวแล้วแต่นักเตะก็ยังไม่ได้เร่งรีบตัดสินใจเรื่องของการย้ายนะครับก็ รอดูกันไปก่อนยังมีการแข่งขันกันต่อไประหว่างทีม Manchester United แล้วก็ PSG นั่นเองนะครับอาจจะมีทีมอื่นเข้ามาแทรกแซงด้วยก็ได้มาร่วมแจมด้วยก็ได้ก็ต้องรอดูกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของแบ็คขวากันหน่อยครับช่วงนี้ก็เงียบไปแล้วนะแต่ว่าโรมาโน่ก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกระแสของเคเดนทิปเปียเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะครับเรื่องของการที่แมนยูจะยอมจ่ายในราคา40ล้านยูโรนะฮะซึ่งมันเงียบมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ คือแมนยูจริงจังได้มากที่สุดก็คือที่ยื่นเงินเข้าไปรอบแรกอะประมาณไม่เกิน20ล้านยูโรใช่ไหมครับอย่างที่เราได้ทราบกันซึ่งพอโดนบอกปัดรอบนั้นแมนยูก็ลดให้ความสนใจยาวมาเลยนะฮะจนทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีข่าวกับทิปเปียอีกแล้วนะครับ นะก็ นี่คือความคืบหน้าของแบ็คขวาที่แมนยูเล็งกันไว้อย่างเคเดนทิปเปีย ในรายของวารานกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเริ่มมีกระแสข่าวออกมานะครับว่า เรื่องของวารานเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยแมนยูเอาจริงเอาจังหรือเปล่าแล้วก็วารานเนี่ยสนใจที่จะย้ายออกจาก Real Madrid จริงๆหรือเปล่านะฮะ ซึ่งมันก็มีการเอาไปเชื่อมโยงประมาณว่าหรือทางวารานเนี่ยจะเอา Manchester United เนี่ยไปเป็นเครื่องมือในการต่อรองสัญญาฉบับใหม่ไหมมันมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาครับในช่วงหลังนะฮะแต่สำหรับโรมาโน่เนี่ยเขาชี้แจงว่าตามความเข้าใจของเขาเนี่ยก็คือวารานต้องการย้ายออกจริงๆครับสำหรับวารานเนี่ยต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วนะครับแต่ในลำดับเดียวกันเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้เนาะเพราะว่า Real Madrid เองก็พยายามรั้งให้วารานอยู่กับทีมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นคือมันก็ยัง 50-50 เกี่ยวกับดีลนี้นะอันนี้คือผมคิดเองเลยนะไม่ต้องกรองจากโรมาโน่ครับมันมีทั้งโอกาสทั้งอยู่แล้วก็ย้ายนะครับแต่ ถ้าเกิดเรามาดูจากฝั่ง tier หนึ่งหลายคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีข่าวแบบว่ามันมีโอกาสย้ายมาแมนยูมากกว่าที่อยู่ Real Madrid ต่อไป นะก็แล้วแต่มุมมองของคนนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละกูรูนะแต่สำหรับผมเนี่ยมีโอกาสอยู่ด้วยแล้วก็มีโอกาสย้ายด้วย 50-50 ครับนะก็อาจจะมองแย้งไปหน่อยนะเล็กน้อยซึ่งเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ Manchester United เนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักแล้วก็จริงจังเกี่ยวกับดีลการคว้าตัววารานจริงๆนะครับ แมนยูเนี่ยได้มีการรับทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆในการย้ายตัววารานแล้วนะฮะน่าจะได้บทสรุปอย่างเป็นทางการในช่วงอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ เรอัล มาดริดเองก็กำลังเข้าพูดคุยกับนักเตะนะฮะว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วทาง Manchester United เนี่ยเคยจริงจังการคว้าตัวราฟาเอลวารานมาแล้วนะครับรอบแรกนะฮะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งถ้าเราจำข่าว gossip กันได้ก็คือเป็นดีลที่แป๊กกันไปเพราะว่าแมนยูยื่นข้อเสนอค่าตัวไม่ตรงกับสิ่งที่ Real Madrid ต้องการในดีลของวารานนะครับแล้วก็แมนยูก็อาจจะมีการถอยหลังนะครับไปพิจารณาข้อเสนอใหม่นะฮะแล้วก็มีข่าว มาแบบเรื่อยๆอาจจะไม่ได้หนักนะฮะในช่วงที่ผ่านมาแต่รอบนี้ก็กลับมาหนักอีกรอบหนึ่ง ทำให้เราได้รุ้นอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับคือเหมือนกับแมนยูกลับมาจริงจังอีกรอบหนึ่งนั่นแหละว่ารอบนี้จะต้องทำให้ได้นะครับคล้ายๆกับดีลของเจดอนซานโชเลยนะครับที่แมนยูก็มีช่วงพักไปแล้วก็มีช่วงที่กลับมาจริงจังอีกรอบหนึ่งคือช่วงพักอ่ะไม่ใช่แบบว่าลดให้ความสนใจหรือว่า มีการตัดรายชื่อทิ้งนะ มันเป็นการแบบว่าเหมือนกับ กลับไปคิดทบทวนข้อเสนอใหม่นะครับ ว่า รอบหน้าเราจะมีการพูดคุยกับพวกเขาอย่างไรนะครับซึ่งรอบหน้าเนี่ย รอบสุดท้ายเนี่ยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่น่าจะได้บทสรุปกันเลยนะ แล้วก็ในรายของอเล็กเตลิสกันบ้างนะครับมีอะไรน่าสนใจครับก็ยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับโรม่าใช่ไหมครับอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าโรม่าเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับแบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายตัวจริงของพวกเขาเนี่ย มีอาการบาดเจ็บ ต้องพักยาวประมาณ 4-6 เดือนได้ประมาณนั้นครับก็ประมาณครึ่งปีนะฮะประมาณนั้นนะ ซึ่งทีเนี้ย ทาง โชเซ่ มูรินโญ่ที่ชอบอเล็กเตลิสอยู่แล้วนะครับซึ่งอเล็กเตลิสเนี่ยก็น่าจะมาเป็นตัวเลือกที่มูรินโญ่ต้องการนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นการยืมตัวไปก่อนใช้งานแบบระยะสั้นนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ว่ากันว่าโรม่าได้มีการยื่นข้อเสนอรอบแรกมาแล้วแต่ว่าแมนยูบอกปัดไปแบบยืมตัวนะฮะแล้วโรม่าก็กำลังที่จะพิจารณาเรื่องของการ ยื่นข้อเสนอเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็รอดูกันนะครับว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยจะ โอเคกับแมนยูหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ